ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ เป็นบะหมี่เกี๊ยวจริงๆด้วย อันนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ตรงเส้นที่จะวิ่งไปทะลุไป วัดมณีชลขันธ์นะ ผมเอาเป็น บะหมี่เกี๊ยวแล้วกันนะครับหนึ่งชาม วันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดปืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของวัดปืนนะครับ ก็ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาวัดนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชิมก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งอยู่ตรงเส้นที่จะวิ่งทะลุไปวัดมณีชลขันธ์นะครับ ตอนนี้ผมจอดรถไว้ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดิน เดินเดินเดินเลาะไปนะครับ ร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ เป็นร้านที่ เอ่อเห็นมานานแล้วล่ะ แต่ผมก็ไม่เคยมากินนะ ผ่านตั้งหลายครั้งละ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะลองไปชิมดูนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะร้านเนี้ย นะครับ น่าสนใจดีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณศาลเจ้า ศาลเจ้าแล้วก็ถ้าเรามองมาทางด้านขวา ตรงนี้ก็จะไป วัดพรหมมาศถ้าออกไปตรงสะพานเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่จะวิ่งไปอ่างทองได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเส้นที่ ถ้าเกิดเลยไปอีกแหละมันก็จะไปจดกับเส้นที่จะไปวัดมณีชลขันธ์นะครับ วัดพรหมมาศกับวัดมณีชลขันธ์เนี่ยจะเป็นวัดที่อยู่ อยู่เยื้องๆกัน นะครับ อยู่เยื้องๆกัน เนี่ยนะฮะ นี่นะครับที่จะไปวัดพรหมมาศตรงนี้นะครับ ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ เป็นบะหมี่เกี๊ยวจริงๆด้วย นะครับ นะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ตรงเส้นที่จะวิ่งไปทะลุไป วัดมณีชลขันธ์นะครับเนี่ยตรงเส้นนี้มันก็จะวิ่งไปทะลุนะครับร้านนี้ก็ไม่เคยมากินเลยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาลองทานให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าจะเป็นยังไงเพราะเขาขายมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ผมเรียนอยู่ราชภัฏนะครับก็จะมีพวกราดหน้านะครับผัดซีอิ๊วด้วยมั้งนะครับเกาเหลาแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวเดี๋ยวผมจะลองเป็นบะหมี่เกี๊ยวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันเลยดีกว่าครับ ผมเอาเป็น บะหมี่เกี๊ยวแล้วกันนะครับหนึ่งชาม นะครับ
น้ำนะคะ
เป็นน้ำครับ ครับ ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ยตรงนี้เพื่อผมเห็นตั้งแต่ผมตอนเรียนอยู่ราชภัฏ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีโหนานมาก
เกี๊ยวห่อหนูหมด
เอาได้แล้วเหรอของผมแล้วเหรอเนี่ยโหเร็วมากเลย ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านร้านกุ้ง
ร้านกุ้ง
กุ้งก๋วยเตี๋ยวหมู
กุ้งอ๋อชื่อร้านกุ้งนะครับเพื่อนๆ กุ้งก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ก็มีบะหมี่เกี๊ยวแต่ผมบอกเลยนะว่า หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำเขานะว่า น้ำเขาจะรสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเขาขายมาตั้งสี่สิบกว่าปีนะครับเพื่อนๆ อือหือ แทบไม่ต้องปรุงเลยครับ เจ๊เจ๊ไม่ไม่แทบไม่ต้องปรุงเลยเติมพริกอย่างเดียวจบเลยครับ อร่อยมาก อือหือ เด็ดเลยครับเดี๋ยวเติมพริกอย่างเดียวพอจบเลย ชิมน้ำไปแล้วอร่อยมาก ตอนนี้มาลองดูเส้นกันบ้างนะครับเพื่อนๆว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ อือหือ อร่อยจริง อืม ถึงว่าเลยทำไมขายมาตั้งนานไม่เคยมากินนะครับวันนี้เลยต้องมาลองนะครับ มีตะเกียบก็ไม่ใช้นะครับ อืม ชามละสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ อืมสุดยอด อ่ะทีนี้มาสรุปนะครับน้ำของเขาเนี่ย คือเป็นน้ำที่เข้มข้นมากๆนะครับ แล้วก็เกี๊ยวของเขานุ่มนะครับหมูสับของเขาอร่อยทุกอย่างลงตัวหมดเลย นะครับหมูแดงก็อร่อย นะครับ ถือว่าเป็นรสชาติที่แบบ แล้วบรรยากาศแบบอยู่แบบตรงแถวทางไปวัดพรหมมาศด้วยแล้วก็ไปวัดไปวัดมณี นะครับมาได้บรรยากาศแบบเก่าๆบรรยากาศแบบว่าในสมัยตอนที่ผมเรียน อยู่ราชภัฏนะครับผมเคยมาวาดรูปแถวนี้ นะครับเคยมาวาดรูปแถวนี้ นะครับมันได้รู้สึกกลิ่นไอถึง สมัยก่อน นะครับนี่มีน้ำชาด้วยนะครับเพื่อนๆ น้ำชา อืม เกี๊ยวนะครับแล้วเกี๊ยว อืมสุดยอดชามเดียวไม่อิ่มนะครับเดี๋ยวจะต้องมาลองอีกอย่างหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้ดูก็จะเป็นตัว ผัด อ่าซีอิ๊วแล้วกัน
แปด เก้าสิบ
ผมขอไปผัดซีอิ๊วอีกจานหนึ่ง อยากลองเอาเป็นเส้นใหญ่แล้วกันเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วอะไรนะ เกี๊ยวอ้าวเอาแบบเอาแบบที่พี่เอ่อเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งใช่ไหม อ๋อคนนี้ชื่อเจ๊เจ๊กุ้งนะครับเพื่อนๆนะครับชื่อร้านว่าชื่อกุ้งนะครับ
เกี๊ยวผัดซีอิ๊วมา
อ่าเกี๊ยวผัดซีอิ๊วตามที่อ่า ตามที่พี่กุ้งบอกเลย เอา เสร็จแล้ว อืมมาแล้วนะครับ ราดไอ้ผัดซีอิ๊ว เกี๊ยวนะครับผัดซีอิ๊วใส่เกี๊ยวโดยที่เราไม่ปกติเราจะใส่พวกเส้นใหญ่เส้นหมี่อะไรเงี้ย นี่ครับ ปกติเราจะใส่เป็นอ่าเส้นเส้นใหญ่เส้นหมี่ เส้นทุกเส้นที่มีนะครับแต่ว่าวันนี้ใส่เป็นเกี๊ยวแปลกมากเลยนะครับเพื่อนๆผัดซีอิ๊วใส่เกี๊ยว อืมผัดซีอิ๊วใส่เกี๊ยว ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะเพื่อนๆผมจะไม่เติมอะไรเลย ให้ผักมาเยอะมากเลย อืม แปลกดีครับ อืม อืมแปลกดี อืม หลังจากที่ชิมแล้วก็ขอเติมหน่อยนะครับ เติมเหมือนเดิมนะครับเติมพริกนะครับ แล้วก็ขอเป็นน้ำตาลนิดนึง นะครับ น้ำตาลนิดนึง อ่า มาลองดูกัน คือ ที่นี่ มีแบบนี้ด้วยอ่ะไม่เคยไปกินเลย อืม แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อืม เป็นไงครับเพื่อนๆน่าทานน่าทานไหมครับ อืมอืม อืม ครับท้ายคลิปวันนี้นะครับก็อิ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้แล้วก็มาลองดูนะครับสำหรับร้านนี้ก็ นะครับ ชื่อร้านเจ๊กุ้งนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็ เจ๊มนนะครับ อยู่สองคนนะครับ ก็บะหมี่เกี๊ยว นะครับ ผัดราดหน้าผัดซีอิ๊ว ส่วนใหญ่ก็เมนูแนะนำก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยว ผมบอกเลยว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็เกี๊ยวของเขาเนี่ยนุ่มนะครับ คือลงตัวเลยนะครับ ผมไม่เคยมากินเลยนะนะครับ วันนี้ถือว่า มาทำคอนเทนต์ด้วยถ่ายแบบเรียวๆเลย แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งตัดต่อให้กับเพื่อนๆได้ดู บอกเลยนะว่าร้านนี้เจ๋งจริงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไป ไปร้านไหนอีกไงก็ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ